อ้าวสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวคลิปนี้พามาดู มีลูกค้ามาดู เป็นเจ้าที่สองแล้วนะ ดูรถสีเยี่ยมครับ เจ้า f18 เดี๋ยวไปดู นู่นเลยป่ะเถอะคัน คันสีส้มครับ
มันหนู
ไปไหนหรอ
เดี๋ยวออกมา
เออ
อยู่ในห้องน้ำ
อ๋อเข้าห้องน้ำ เป็นทีมนี่แหละ ทีมงานเดียวกันเรานี่แหละ
หนูมันนี่มันฝุ่นหนูหนูหนู ไปฝุ่น
อืม คันนี้ก็ตั้งสี่สิบสองครับต่อรองเหมือนกันแหละ
โอ้เต็มเลย แน่นอนแต่ว่า
<laughs>
ไม่ออกเพื่อสีอย่างดี
เอช โอ เจ็ดสี่ ไหนนอกเจ้าของเข้าห้องน้ำอยู่ อันนี้ก็เห็นเขาว่าจะขายเหมือนกันเด้นี่ ข้าวนี่รถพ่วงเลยหัวลากเลย หัวลาก
เครื่องเครื่องเก้าหา ไอ้เนาะเครื่องเก้าหาเนี่ย
ครับ ผมก็ไม่เคยเห็น หัวลากหัวลาก
นะ ได้สวัสดีครับ
เอออ้นว่าไง นี่เอารถไถ
โมไปนาโมไปขนาด
มาจาก
ฮะ
ร้อยเอ็ด
ออกมาจากเราเอง
เสเส เสลภูมิ ไปเป็ดเคยร้อยเอ็ด
อืม
f18
มาไกลเลย
ไอ้บอลมันอยาก จัดเลยคันนี้นะ
เนี่ย
มันอยากได้เลย
เอ้ยคันนั้นมันจะปล่อยไม่ใช่นี่
ปล่อยสิบสี่วันที่สิบสี่เขามาเอาอุบล
งานน้อยนะชาวบ้านเราไม่ค่อยมีงาน
พอได้วิ่งอยู่ บ้านเรา มีงานใหญ่จะเข้าอีกอยู่ อ่ะลอง ดู ล็อกบ่
เปิดยากหรือเปล่า
นี่
โอ้แสดงว่ามือข่อยบ่แข็ง
คลาสสิกมาเลยคลาสสิก
มีไกลไม่ได้วิ่งอะไรแค่
มาดูครับจะอยู่หรือไป
ไม่เกี่ยวเพราะเที่ยว วิ่งแต่งานตัวเองครับงาน
จะได้ไปเป็นเคยร้อยเอ็ดหรือเปล่ามาดู
ร่วม
พี่นง
ไม่มีลูกน้อง
น้องแน็กขับปีที่แล้วครับคันนี้
Teman-teman, ฮะ Teman, ดี ต้องบารุนจริงอ่ะ ว่าจำใจ นาปรางศึกไม่มีน้ำน้ำแห้งหมด
แห้งหมดแล้วน้ำ
อืม
อ้าว ฟังเสียงไหม
ไหนครับ ลองดูได้ครับ ถ้าคุยกันได้
ครับ ฟังเสียงไม่มีเจ็บอ่ะอยากฟังไหมเสียง
ว่าบ่งามบ่น้ำเสียง มันรถใส่งาน
ครับ มีแต่
ไอ้เคแบบเพื่อนซ่าอะ
นะ
เดี๋ยวจบหมดหมดซะ แต่นี่แบบยากเลย
มี มีคนถามอยู่แต่เขายังไม่มา
ตั้งเงียบเราจะ
อืมใช่
อืม มีถามอยู่แต่
ตามสตางค์
มันเรื่องเรื่อง
เออ
เรื่องเรื่องเรื่อง
อืม มันไม่ได้แต่จะเจ็บเจ็บจะเจ็บ
แต่ทรงสวยคันนี้ทรงทรงดี
แต่นี่โรมลืมมาบ้านเลยนะ เราโมโหเลยนะก็เออเราจะแต่แต่แบบติดมาเรื่องเนาะ รู้ว่าไม่ต้องอย่าเพชรเธอไตรอย่าลุย
<coughs> ผมมีคันนั้นแหละครับคันหนึ่งคันคันนั้นไม่ได้ขายอันนี้เอาไว้ใช้งาน เขาเลยจะขายคันนี้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
เอาดักกินหนึ่งเท่านั้นก็ลืมเลย
โอ้โห
ครับ แล้วติดใจก็ได้
ครับ
ติดใจกันแล้วกันแล้ว
คิด
ว่าบ่มัก
นี่มันรุ่นเก่าแล้ว
โอ้เจ็ดปีครับ
ผมซื้อมาผมซื้อมือสองมาเหมือนกันผมซื้อใช้ได้ปีเดียว แต่เนี่ยเราใช้เป็นแบบนี้เป็นเนี่ย
นั่น
<laughs>
ใช้วิ่ง
พูดแล้วนะ
เอาวิ่งข้าม นะ
ตัวมืออาจารย์เล่าเฮ็ดสดงามเนาะ ราคาก็ถูกกว่าหมู่
รอยรอยเชื่อมมันเต็มดีทำ รอยเชื่อม แต่พวกนี้ไม่ใช่รอยเชื่อมนะดูหน่อยเขาโป๊เอา
อืม
โป๊สี
นั่น ซี โอ ทู เลยเนาะทำ
อืม ไอ้อันนี้เขาโป๊สีเอาไม่ไม่ได้เชื่อมหรอก
ไม่เชื่อมเต็ม
เชื่อมแค่ตรงนี้
อืม
แต่ตัวนั้นแหละเชื่อม
มันเชื่อมเต็มเลย
เชื่อมหมดเลย
เชื่อม ซี โอ ทู เลยขนาดนั้น
ตัวนั้นเป็นทำเร็ว
ก็มาตู้อาจารย์เพิ่งอยู่ในยูทูบเพิ่ง
อืม
เอาขายรถอยู่ก็มูมัก
ยังมาเสร็จงวดเลยตัวนี้ รีไฟแนนซ์เอาปีแสนหนึ่ง เสร็จปีนี้แหละ ที่จริงเสร็จปีเมื่อกี้แหละนี่เลยไปรีเอาแสนหนึ่ง ต่ออีกปีหนึ่ง
ไปผมมาวัด
ครับ
ครับครับครับ
<laughs> ครับ
ครับครับครับ
ครับ
ครับผม
ครับมาพอ
อ่ะ
เรื่อยๆ
ครับ อ่ะ ยังไม่จบครับ คันนี้ยังไม่ปิด เดี๋ยวรอดูอีก อ่า โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ อ๊อดดั้มซิ่งด้วยนะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ